โอ้ทุกคนดูนี่สิ อะไรขึ้นมาแล้ว ว้ายปลาหมึก <laughs> นี่ก็คือเสียงพากย์นะครับทุกคน <laughs> please โอ้ โอ้ได้เลยเซียนโตกลับมาแล้วครับ อยู่กับบักเบคอนแล้วก็เซียนโตนะครับ วันนี้ใน Roblox Map GO FISHING นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราปิดตำนานเกาะนี้ก็คือเกาะน้ำลึกไปแล้วนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราต้องได้ไปเกาะใหม่แล้วนะก็คือเกาะอะไรทุกคนเกาะอะไรนะแป๊บนึงหาดูก่อนนะครับ นั่นก็คือเกาะAncient Ocean นะครับทุกคน แต่ว่าเราไปตกมาแล้วใช่ไหม ใช่ ผมอัดคลิปแล้วไปคลิปหนึ่งแต่ว่าลืมเปิดมาให้ ผมต้องได้มาอัดใหม่ แล้วผมก็ตกไปแล้วไงทุกคนคือทำไปเพื่อ <laughs> ผมลืมเปิดไมค์ นั่งโม้คนเดียวตั้งนาน เปิดทูอีกที เอ้า คลิปไม่มีเสียงพูด ลืมเปิดไมค์คลิปนี้เปิดแล้วนะ ได้ยินหรือเปล่า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้คัตโต้หน่อยนะครับทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล่ากันใหม่ นะ ว่าจะมีปลาอะไรบ้าง โฮเซ ไปล่ากันใหม่ ผมไหวทุกคนผมไหว ไอเซียนตัวมันใหม่อยู่ละ ขอแค่คนดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้ก็พอแค่นั้นนะครับ แล้วก็สามารถ give thanks support ได้นะครับ ทุกคนกำลังใจเล็กน้อยมาจากคนดูทำให้ผมได้พัฒนาช่องไปต่อนะครับ ทุกคนเนาะมาใหม่ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็กดแชร์ด้วย ไม่เป็นไร เรายังขาดอีกหลายตัวที่เรายังไม่ได้นะ คลิปนี้แหละผมจะล่ามัน คลิปที่แล้วได้คราเคนมา <laughs> และนี่ก็คือคลิปที่ผมอัดก่อนหน้านี้ แต่ว่าลืมเปิดไมค์มาดูว่าได้คราเคนจะเป็นยังไง โอ้ทุกคนดูนี่สิ อะไรขึ้นมาแล้ว ว้ายปลาหมึก <laughs> นี่ก็คือเสียงพากย์นะครับทุกคน <laughs> เอาล่ะทุกคนกลับมาคลิปปัจจุบัน เดี๋ยวให้ดูเป็นบุญตาแล้วกันไหนๆก็ได้มันมาละ ไหนๆก็ได้มันมาละ ขอให้เป็นดูให้คนดูดูแล้วกันนี่ดูดิตัวแม่งมาเริ่มเลยอ่ะทุกคน จะบ้าตาย ลืมเปิดไมค์ โอ้ หน่อยว่าโอ้แล้วคนเยอะมากเท่าไหร่วะน่ะ3 คนโอ้แย่งปลากันแน่ๆเลย น่าจะดวงแย่งกันนะทุกคนนะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตกตรงนี้นะครับ จะได้เห็นมุมแบบว่าAncient Ocean ด้วยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ปะเดี๋ยวเราตกแบบระบบ automatic เลยละกัน มาลุยไม้แรก อัดเหยื่อเลย no สน no care มี 40 เหยื่ออัดไปให้หมด มาทุกคน เพราะเราต้องตกแข่งกับหลายคนนะครับ อาจจะต้องแย่งดวงกันหน่อย อัดนี้ไม่พอ อัดอะไรต่อนะ ลืมแล้วว่ะทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวรอก่อน <laughs> รอไม้นี้ตกมาก่อน มา 41 เหยื่อเรา อัดน้ำยาต่อ น้ำยาซื้อที่ไหน เอาลืมแล้วว่ะทุกคน น้ำยาซื้อที่ไหนวะ <laughs> อัดน้ำยาเลยละกันไปอัดไป 50,000 แล้วก็ strong เอาสัก 6,500 พอแล้วก็ speed โอเคมาทุกคนอัดน้ำยาอัดเบ็ดอัดอะไรเรียบร้อยมาวันนี้ต้องได้แบบปลา cutscene นะคัตโตะนะ ต้องได้ปลา cutscene แล้วนะ อัดน้ำยาก่อนทุกคนไปอัดไปเลยอัดไปเลย2กระบอกไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นอัดน้ำยาทุกคนผมอัดน้ำยาเต็มระบบแล้วนะตอนเนี้ยผมอัดน้ำยาเต็มระบบเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูแล้วกัน นะทุกคนเดี๋ยวปิดกล้องเห็นไหมครับผมอัดน้ำยาเต็มระบบแล้วตอนเนี้ยกับเหยื่อ36อัน จาก40กว่าวันนี้ต้องได้ปลา cutscene สักตัวหนึ่งก็แหละแต่ว่าผมว่ามันแย่งดวงกันว่ะทุกคนดูดิคนมันแบบ4คนเลยที่ตกกับเราตอนนี้อ่ะ น่าจะแย่งดวงกันหน่อยนะ มาไม้นี้จะเป็นอะไรกับเหยื่อสุดเทพของเราอู้หู ไม่นะจะไม่มาจริงหรอคัดทรง cutscene มาตัวต่อไป เป็นตัวอะไร อู้ วะ อะไรวะน่า ม้านินมังกร ใช่ปะ แป๊บหนึ่งทุกคนเหมือนเราจะได้ม้านินมังกร โอ้ โห ตาสีฟ้าด้วย <laughs> เหมือนว่าจะได้ม้านินมังกรนะครับ ม้านินมังกรอยู่ระดับอะไร อุ้ย1 ใน 500,000เหรอทุกคนแต่ว่าอยากได้1 ใน 3 ล้านอะน่าจะโหดอยู่ <laughs> ได้สแครี่ ทำไมเขาโหดจังวะเบ็ดเขาน่าจะโหดกว่าเราอะคนนั้นอะ อุ๊ย ดึงนานๆนึกว่าจะได้ปลา cutscene พระเจ้าช่วย มาทุกคนตอนนี้คนเหลือน้อยแล้วเหลือ3คนแล้วจาก5คนดวงจะมาหรือเปล่า16เหยื่อสุดท้ายเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับทุกคนนะ16เหยื่อสุดท้ายละที่เราจะได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้แบบม้านินมังกรมาแล้วแหละกับคราเคนมาละ ผมยังโอเคอยู่ <laughs> คราเคนกับม้านินมังกรมาละ เดี๋ยวเปิดกล่องแดงเลยนะครับทุกคน เหลืออยู่3กล่องสุดท้ายละกล่องแดงผมจัดเลยมาดูดีว่าเราจะได้เหยื่อเทพไหมผมขอเหยื่อไม่ก็เรือนะครับเบ็ดไม่เอา เอาอยู่ถ้าเป็นเบ็ดซานต้า <laughs> แต่ไม่ขอเบ็ดกากนะครับ เบ็ดซานต้าก็ได้เบ็ดซานต้าก็ได้เบ็ดซานต้าก็ได้น่าจะ gift หรือเปล่าเหยื่อหรอไม่นะอย่าเบ็ดอู้ snowman โรดผมได้แล้วโอเคอ๋อถ้าเกิดเราได้แล้วเราได้ตังค์มาแทนหรอคนดูอู้ยอีกแค่กล่องแล้วกันไม่ไหวแล้วทุกคน ถ้าเกิดเบ็ดซ้ำเราจะได้ตังค์มา300,000ซึ่งมันไม่คุ้มนะทุกคน300,000คือน้อยมากถ้าเกิดสัก3 ล้านนี่โอเคอยู่ โอ้ my god คริสต์มาสรถนี่คริสต์มาสรถต้องมาแล้วคริสต์มาสรถ help me please please คริสต์มาสรถ please please bro please โอ้ โอ้ได้เรือ ได้เรือ ได้เรือทุกคน my god ได้เรือ โอ้ สุดจัด สุดจัด เฮ้ยผมได้เรือมา อุ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วละมั้งทุกคนใช่ไหม <laughs> แต่ว่าตัว cutscene ไม่มาเลย <laughs> โอ้ What ว้า เฮ้ยทุกคนเราได้ Red Dragon มา ว้า เราได้ Red Dragon มา เฮ้ย Red Dragon ทุกคน โอ้ my god โอ้ ได้มาอีกแล้ว Red Dragon มาอีกแล้วทุกคน2ตัว ตอนนี้น้ำยาเราก็จะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมอัดให้น้ำยาหมดแล้วกัน อุ้ย Red Dragon วันนี้แบบได้แบบเยอะมาก โอเคทุกคนหมดทุกอย่างแล้วน้ำยาอะไรทุกอย่างหมดไปแล้วนะครับวันนี้ที่ได้มาก็คือคราเคนนะครับนี่ให้ทุกคนดูนะครับคราเคนนะครับแต่ว่าผมอัดไว้แต่ว่านี่แหละที่ลืมเปิดเสียงนะครับทุกคน โอ้ my god ลองลงมาก็จะเป็นม้า <laughs> ม้า monster นะครับม้า monster เห็นป่ะทุกคนว่าเหมือนม้านิลมังกรเนาะใช่ไหม <laughs> ตาสีขาวนะครับลองลงมาก็เป็น Red Dragon นี่ Red Dragon นะครับอู้ ตัวโคตรแปลกประหลาดผมอย่างชอบเลยแล้วก็ลงมาเป็น Scaly Fish เลยสักอย่างนะครับเป็นปลาแบบฟันใหญ่ฟันยาว <laughs> โอ้ยปลานี้ก็เป็นปลาเกาะโบราณนะครับทุกคนก็เลยจะมีแต่ปลาแปลกๆเนาะปลาแบบยุคดึกดำบรรพ์อะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวนี้เราจากลาไปพร้อมกับคราเคนแล้วกันนะครับสนุกไหมครับคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าทุกคนได้ปลาหมึกคราเคนหรือว่าอะไรหลายๆอย่างหรือยังในเกาะโบราณนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเกาะต่อไปเดี๋ยวจะแวะไปเกาะอะไรไม่บอกเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย